หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุหลาบไม่มี เออเออเอยทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน
เหมือนนางฟ้าจำแรงแปลงกายมาทั้งสุดสวยโสภากุลาเอ๋ยข้างนอกดำแต่ข้างในใสปิ้งเลยกุลาเอ๋ยนี่แหละนางเอกตัวจริง สวยสดงดงามสวยสะดุดตาหนึ่งในพื้นพระสุธาเป็นยอดหญิงเสียงเล่าลือว่าใจร้ายเรื่องไม่จริงทำลงไปทุกสิ่งก็เพราะรักเอ่ย เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม สวยอย่างเงี้ยยังคิดนอกใจทำไมใจร้ายทำได้ลงคอ
ก็ไม่ได้รักไม่เคยมีใจ
พูดเงี้ยไม่ได้บุญคุณคำขอเปิดใจให้น้องนิดหนึ่งนะ
อย่ามาทำเป็นซึ้งแม่ข้าวเหนียวหนึ่งพี่รักไม่ลง
บอกมาจะรักไม่รักไม่รักจะแช่งชักให้ตายจะเสกมนต์เป่าลมฝากไปให้เป็นบ้าใบถ้าไม่รักกุลา ดังถูกฟ้ากลั่นแกล้งต้องมายื้อแย่งแข่งขันชิงดี รักแท้ที่มอบให้นี้คุณค่าไม่มีจึงถูกเขาดูแคลน
หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุลาไม่มี เออเออเอยทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน
ไอปีศาจตัวนั้นมันมันมันอยู่ในนี้ เรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
เดี๋ยว ดูนั่นสิ หัวที่ตั้งตรงนั้นต้องเป็นยาวิเศษแน่ๆ
นี่นางสนุน้อย ถ้าเป็นยาวิเศษ แกก็ไปเอามาสิ
ไม่ต้องกลัวนะสโหน่น้อยเราจะไปด้วย
เจ้าฟ้าอสูร ผู้ภักดีต่อข้า จงตื่นเดี๋ยวนี้ เจ้าฟ้าอสูรสุริยบุตรและจันทาเทวีกำลังจะชิงน้ำอมฤตไปแล้ว ได้ยินข้าไหม เจ้าฟ้าอสูรเจ้าฟ้าอสูรเจ้าฟ้าอสูร
สวรรค์สั่นสะเทือนเช่นนี้ เกิดอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะ ท่านสุริยเทพ
เจ้าราหูอสุระ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ท่านราหูอสุระ
ถอยไปซะ สุริยะเทพจันทรเทพ
เจ้ากำลังทำผิดกฎสวรรค์จะให้เราถอยได้ยังไง
กฎของพวกท่าน ไม่ใช่กฎสวรรค์แต่เป็นกฎหมู่ที่พวกท่านนึกเอาตามใจชอบต่างหาก ข้าไม่มีวันยอมก้มหัวให้เทพจอมเจ้าเล่ห์อย่างพวกท่าน
พวกเราก็ไม่มีวันยอม ให้มารร้ายขี้ขโมยทำอะไรตามอำเภอใจได้เช่นกัน
ทำไมถึงหนักอย่างนี้ เราดึงของไม่ออกสโหนน้อย วิจิตจินดาเราขอลองดูหน่อย ไม่หนักเลยวิจิตจินดา ดายาเราออกไปจากที่นี่กันเถอะ
อาสูรตื่นแล้ววิจิตรจินดานักโนน้อยหนีแล้ว
ในที่สุด กาลสูรก็ตื่นเสียที
ต่อให้เจ้ากาลสูรฟื้นแต่แสงยามเช้าแห่งข้าแผ่ไปทั่วไม่มีทางที่เจ้ากาลสูรจะออกจากถ้ำได้หรอก
อย่ามั่นใจนักสุริยเทพ ข้ากาหูอสุระ จะทำให้เจ้าอับแสงเอง
นำอมฤตขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ยาวุธ จันทาเทวี
โอ้ยมันตามมาแล้วรีบเอายาวิเศษคืนมาไปสินักสโนน้อย
ไม่เราไม่คืนเราจะเอาไว้ช่วยเสด็จแม่ของเรา เร็ว
หยุดนะจันทรเทพอย่าได้คิดต่อกรกับข้า ยามเช้าเช่นนี้พลังอันน้อยนิดของเจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก
ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้
ไม่ต้องจันทรเทพไม่ต้องช่วยเราไปช่วยลูกของเราก่อน
แต่ว่า
ไม่ต้องห่วงเราเราไม่มีวันยอมให้มารร้ายอย่างราหูอสุระทำร้ายเราได้มากไปกว่านี้หรอก
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวกเรา ไปดูสิเกิดอะไรขึ้น ไปดูสิเฮ้ยเกิดมาไม่เคยพวกเราเร็ว
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะ ไปดูกันแล้ว เฮ้ยไปบอกไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปไป ไป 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 มาเพิ่งเคยพบเคยเจอไล่มันออกไป
จู่ๆพระอาทิตย์ก็ดับแสง ฮะ ลางร้าย ลางร้ายแน่ๆเลยเพคะ
ว้ายพระมเหสีไหมคะพระมเหสี
ท้าวมายา
หุบปากของเจ้าซะ
น้องเกษณี
เสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะ น้อง น้องจะไม่ไหวแล้วเพคะ
ไม่นะน้องเกษณี น้องจะต้องอดทนรอลูกของเรากลับมา อดทนเอาไว้นะน้อง เกษณี อดทนเอาไว้
หนีแล้ว
ส่งขวดน้ำอมฤตมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ แล้วข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้า
น้ำคำของอสูรเราจะช่วยได้ยังไง
ข้าจะไว้ชีวิตเด็กผู้หญิงสองคนนั้น แต่เจ้า สุริยาวุธ เจ้าต้องตาย ไอ้
อย่านะ กุลากุลาแสนสวย
น้ำอมฤตมาให้ข้าเดี๋ยวนี้
เราไม่ให้เราจะเอาไปช่วยเสด็จแม่เรา
เอามาให้ข้าเดี๋ยวนี้ จันทาเทวี
เจ้าหนูน้อยหนีไปเราทิ้งท่านไม่ได้วิจิตรจินดา
แม้แต่ยามเกิดเป็นมนุษย์พวกเจ้าก็
หยุดนะเจ้าวสูร เจ้าหนูน้อย เจ้าสูร หากสิ่งที่เจ้าทำให้เราเห็นเป็นความจริง เราจะหอพลังสุริยเทพจัดการเจ้า
เจ้าสุริยวุฒเจ้าเด็กน้อยโอหัง เมื่อขันอยู่บนสวรรค์เจ้าก็กำจัดข้าไม่ได้คิดหรือว่า ในร่างกายที่เป็นมนุษย์ซึ่งไร้พลัง เจ้าจะทำอะไรข้าได้ โอ้ยนั่นนะโอ้ย
บางทีวิธีนี้อาจจะได้ผล ขอให้เป็นอย่างที่เราคิดเถอะ
เจ้าสุริยบุตรเจ้าเด็กโอหัง แต่เจ้าขี้ขาดตาขาว โผล่ออกมาจากที่ซ่อนของเจ้าสันเด
ท่านสุริยเทพสหายรักไม่เป็นอะไรใช่ไหม
เราไม่เป็นไร ลูกๆของเราล่ะ
มุดหัวอยู่นี่เองเจ้าสุริยบุตร ปล่อยซะเถอะ
ตามมาเจ้าศูนย์
ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้
เป็นอย่างที่เราคิดจริงๆ
วิจิตรจินดา
เสด็จพ่อ
องค์รัชทายาทจัดการอสูรร้ายได้ดังคำทำนายของท่านอัครโหราเลยพระเจ้าค่ะ
สุริยบุตร ข้าจะไม่ยอมตายเพียงผู้เดียว
วิจิตรจินดา วิจิตรจินดาลูกพ่อ ไปที่พ่อพาเลย เจ้าค่ะ
สารสูรผู้โง่เขลา จงรักษาตัวภายในถ้ำเพื่อฟื้นพลังของเจ้า และวันหนึ่งจงกลับมาแก้แค้นผู้ที่ทำให้เจ้าต้องเป็นเช่นนี้
เจ้าช่วยกาลสูรทำผิดกฎสวรรค์
พวกท่านก็ทำผิดกฎหากช่วยลูกของตนเช่นกันในเมื่อเทพทำได้ มารอย่างข้าก็ทำได้เช่นกัน จงรอไปเถอะ รอให้การสูญฟื้นพลัง และการแก้แค้นจะเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง
ราหูอสุระ ไม่น่ามาแทรกแซงเลย
มนุษย์สวรรค์ย่อมมีกฎแห่งกรรมเสมอกัน ชะตาที่ผูกเกี่ยวมิใช่จะจัดการได้ด้วยเทพเทวา หากแต่เป็นตัวของผู้ผูกกรรมเองที่ต้องสะสางชดใช้
ชะตากรรมที่ผูกเกี่ยวพันกัน สุริยบุตรจันทาเทวี กาลสูร และเหล่าเทพธิดาผู้มีความรักอันมืดบอดบังตา
โอ๊ยโอ๊ย นี่ ข้าอยู่ที่ไหน โอ๊ย โอ๊ย นี่ข้าเป็นอะไรทำไมถึงได้เจ็บขนาดนี้ โอ้ เจ็บขนาดนี้ต้องเป็นฝีมือนางขมุนแน่ๆ แต่ ทำไมข้าจำไม่ได้อะ จำไม่ได้ก็ช่าง แต่ข้าเจ็บขนาดนี้นางขมุนแกต้องชดใช้ แกตายแน่
องค์รัชทายาทฟื้นแล้วพระเจ้าค่ะ
วิจิตรจินดา
เสด็จพ่อเสด็จมาที่นี่ทำไมพระเจ้าค่ะ และพี่ลาบอะไปเล่นโซนที่ไหนแล้ว
วิจิตรจินดาจำอะไรได้บ้างแล้วลูก
ลูกกำลังไปเรียนกับท่านนับทศแล้วเมื่อคืนลูกก็หลับฝันประหลาดมาก พอตื่นมาก็พบเสด็จพ่อเลยยิ่งประหลาดใจใหญ่
ดูเหมือนองค์รัชทายาทจะจำเรื่องร้ายๆไม่ได้เลยนะท่านบำเลอ
ไม่มีอะไรหรอกลูก พ่อเป็นห่วงเลยตามมาดูแล ทุกอย่างเป็นเพียงฝันยังถือเอาเป็นอารมณ์เลยนะ
ฝันก็คือฝันนะเจ้าค่ะ
ดีแล้วลูก
อดทนเอาไว้น้องเกษณี อดทนเอาไว้
พระมเหสี อยู่รอพระธิดานะเพคะ พระมเหสี
ไม่ น้องต้องไหว
พระธิดาจะกลับมาแล้วนะเพคะ พระมเหสี
น้องต้องอดทน
พระมเหสีค่ะ
แยกย้ายกันเฝ้า เจอพระธิดาสโนน้อยเมื่อไหร่ จัดการได้เลย
เสด็จแม่
เข้มแข็งเอาไว้นะน้องเกษณี ลูกของเราจะกลับมาถึงแล้ว ลูกสโนน้อยจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับเราแล้ว เข้มแข็งเอาไว้นะ อยู่กับพี่นะ
พระมเหสีเพคะ อดทนหน่อยนะเพคะ รอพระธิดาสโนน้อยกลับมานะเพคะ
หมอหลวง หมอหลวง
หมอหลวงเราแล้ว หมอหลวง
เร็วๆสิ
ตรวจดูอาการเร็วเร็ว เป็นไงบ้าง
พระยาพิพลเกล้า พระมเหสีสวรรคตแล้วพระยาค่ะ
น้องเกษณี
พระมเหสีเพคะ พระมเหสี
ลูกเราจะกลับมาถึงแล้ว ทำไมน้องไม่อดทนรออีกนิดนึง